ไปที่อยุธยาหน่อยนะคะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยหึงโหดติดคุกไป 3 ปีพอพ้นโทษเสร็จกะว่าจะกลับมาง้อเมียเก่า
อืม ครับ
แต่ไม่สำเร็จก็เลยตั้งใจจะบุกเนี่ยไปแทงเมียเก่าของตัวเอง แต่แทงผิดคน ไปแทงเอาน้องเมีย
ฮะ
18 แผล จนเขาเสียชีวิตเลยนะคะแล้วที่มันสะเทือนใจก็คือผู้ตายกำลังจะเป็นเจ้าสาว
ครับ
เขาจะแต่งงานกับเขาในปีนี้แล้ว สุดท้ายกลายเป็นมาถูกฆ่าตาย
ครับ
ระหว่างเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ชาวบ้านมาดักรอสาปแช่งกันเสียงดังสนั่นค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเราไม่สามารถจะปล่อยเสียงทั้งหมดได้จริงๆ
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหนักเลย
อ่า
เพราะโกรธแค้นมากกับพฤติกรรมของนายบุญมาอายุ 40 ปีนะคะ ที่ฆ่าน้องเมียของตัวเองตำรวจภูธรผักไห่ต้องนำตัวนายบุญมาฝ่าวงล้อมของชาวบ้านและครอบครัวของผู้ตายออกจากจุดเกิดเหตุไปท่ามกลางความโกรธแค้นของชาวบ้านหลังจากเจ้าตัวไปใช้กรรไกรจ้วงแทงนางสาววราพรอายุ 39 ปีจนเสียชีวิตรวม 18 แผลแทงไปทั้งที่ลำตัวและที่คอ เหตุเกิดเช้ามืดเมื่อวานนี้บริเวณริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน พื้นที่ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็พยายามจะหลบหนีไป แต่ถูกตำรวจจับได้ขณะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำเต้าของอำเภอบางบานนะคะ ก็จนมุมในที่สุดละค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าตัวเองน่ะเคยคบกับนางสาวจุรีพรอายุ 40 ปีซึ่งเป็นอดีตภรรยาและก็เป็นพี่สาวผู้ตายนะครับ
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยถูกจับติดคุกเมื่อ 3 ปีอย่างที่คุณแจ็คเล่าให้ฟังพ้นโทษออกมาได้ 4 เดือนพยายามติดต่อหาภรรยาทักแชทหาแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคุยด้วยและก็บอกว่ามีแฟนใหม่ไปแล้วนะ ทีนี้คุณผู้ชมครับมันมีประเด็นก็คือเขาเนี่ยไปเห็นภาพโพสต์ใน Facebook มันอาจจะทำให้ปวดใจเขาบอกเขาไม่พอใจมากขี่รถไปดักรอที่ปากซอยบ้านครับพอเห็นน้องเมียขี่รถมาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเมียเก่าก็เลยใช้กรรไกรที่พกมาจ้วงแทงแบบไม่ยั้งเลยครับเขาบอกเลยไม่รู้ว่าแทงไปกี่แผลแต่ผมแทงไม่ยั้งเลยกระทั่งมาทราบทีหลังว่าอ้าวแทงผิดคนนะครับส่วนอดีตภรรยาและพ่อแม่รวมถึงแฟนของผู้ตายคุณผู้ชมครับวันนี้จุดธูปเชิญดวงวิญญาณและขอให้ผู้ตายไม่ต้องเป็นห่วงนะขอให้คนก่อเหตุได้รับโทษประหารชีวิตตายตกไปตามกรรมนะครับขณะเดียวกันนายนพดลอย่างที่คุณแจ็คบอกแฟนหนุ่มของผู้ตายอ่ะกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
ค่ะ
มีแพลนจะแต่งงานในปีนี้ด้วยนะพอทราบข่าวทุกอย่างเขาบอกทุกอย่างพอผมรู้เรื่องมันดับวูบช็อกและใจสลายเลยครับ
แต่ง
อืม
ก็คือแบบนัดกันไว้แล้วเก็บเงินกันไว้ได้แล้วแฟนก็บอกว่าโอเค
อืม
แต่งเพราะแฟนก็ไม่อยากเที่ยวไปเที่ยวมาอยากอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
แฟนก็แบบพอเจออย่างนี้ผมก็ ใจสลายพี่มันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อืมฝันสลาย
ใช่ คือแบบ ชีวิตผมสองคนกำลังไปได้สวยเลย
อืม
อยากจะแต่งมันทำอะไรไม่ถูกแล้วอะพี่มันแย่หมดความรู้สึกตอนเนี้ย
ความรู้สึกของคนที่คิดว่ากำลังจะได้เป็นเจ้าบ่าวปีนี้แสดงความเสียใจด้วยมากๆเลยนะคะอีกคนที่สูญเสียเช่นเดียวกันนางสาวจุรีพรพี่สาวผู้ตายเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่เธอต้องเลิกกับผู้ก่อเหตุไม่ใช่แค่อีกฝ่ายไปติดคุกอย่างเดียวแต่เป็นคนโมโหร้ายชอบทำร้ายทุบตีเธอและคนในครอบครัวเสียใจที่สุดที่น้องสาวต้องมารับเคราะห์แทนขณะนี้ได้ส่งร่างของน้องกลับไปบำเพ็ญกุศลในพื้นที่อำเภอผักไห่แล้วส่วนผู้ต้องหาตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนส่งตัวดำเนินคดีแล้วนะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ใช่
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ